สวัสดีครับครูที่นะครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องแอโรบิกครูทินะครับวันนี้ผมมีบล็อกนะครับแอโรบิกนะครับ ระดับจะว่าง่าย ก็ไม่น่าจะง่ายเกินไปหรือว่ายากไม่ยากอย่างแน่นอนนะครับมันก็จะเป็นระดับที่ ยังไงดี สนุกนะครับท้าทายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสูงกว่าระดับพื้นฐานอีกนิดหน่อยนะครับลองดูนะครับเผื่อนะครับหลายๆท่านเต้นระดับแบบพื้นฐานได้แล้วใช่ไหมฮะคล่องแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะมา ลองใส่นะครับมีท่า ทวิตนะครับการเปลี่ยนทิศทางนะครับโดยการไม่ได้ยกเท้าการบิดสะโพกนะฮะมี twist แล้วก็มีการเต้นท่า baby mambo แล้วก็หมุนตัวไปด้านหลังนะครับแล้วก็มี ท่าจังหวะที่แปลกๆใหม่ๆขึ้นนะครับแต่ว่าบล็อกนะครับโดยรวมแล้วก็ยัง ยังไม่ยากจนเกินไปนะครับอ่ะก่อนเต้นนะครับเดี๋ยว intro ท่าให้ก่อนนะครับเช่นเดิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูบล็อกกันนะครับเริ่มต้นนะครับแปดแรกนะครับก็จะเป็น Grapevine L back นะครับ L back ไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวไป ด้านเท้าขวาก่อนนะครับอ่ะโอเคหนึ่งสองสาม go เก้าไขว้เก้า tap เก้าไขว้เก้า tap โอเคนะครับแปดที่หนึ่งแปดที่สองนะครับจะเป็น step kick นะครับแล้วก็ twist นะครับก้าวขวาเตะซ้ายเตะไม่ต้องสูงมากนะครับแตะเท้านะครับซ้ายด้านหลัง ใช้การบิดสะโพกอ่าก้าวขวาเตะซ้ายใช้การบิดสะโพก เราจะหันกลับมานะครับยังทิศทางที่เราเริ่มเต้นโอเคนะครับ อ่าโอเคแปดที่สามนะครับก็จะเป็น baby mambo นะครับเท้า ขวานะครับอ่ะ baby mambo เท้าขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจังหวะที่แปด leg curl ขึ้นมานะครับหรือเป็น knee up ก็ได้นะครับยกเข่าขึ้นมาก็ได้นะครับโอเคนะครับ baby mambo นะครับแปดสุดท้ายก็จะเป็น squat นะครับ squat บวกกับชาชาชา แยก ชาชาชาแล้วก็ออกอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลอง มาดูอีกขอฝั่งเดิมก่อนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวฝั่งเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับ grapevine แปดจังหวะแรกครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่เก้าไขว้เก้าแปดแปดที่สอง step kick นะครับ and twist step kick ใช้ปลายเท้าแตะแล้วก็บิดสะโพก step kick ใช้ปลายเท้าแตะบิดสะโพก แปดที่สาม baby mambo นะครับเอ่อ baby mambo จริงๆเดี๋ยวจะมีการ turn นะครับ baby เท้าขวาอย่าลืมยกขาซ้ายขึ้นมานะครับหนึ่งสองสามสี่ใช้การ turn back นะครับเดินมา ห้า หกเจ็ด แปด ยกเข่าขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือ leg curl ก็ได้ โอเคนะครับ turn ไปด้านหลังนะครับ แล้วก็แปดสุดท้ายจะเป็น squat squat ชาชาชา squat ชาชาชาโอเคนะครับอ่าจะเป็นท่า squat หรือจริงจะเป็นถ้าเราไม่ย่อเข่ามากจะเป็นลักษณะแบบซาลซ่าก็ได้ใช่ไหมครับลงน้ำหนักเบาๆเน้นท่าสวย อ่า ลองดูนะครับ เดี๋ยวมาลองนะครับ ฝั่งด้านซ้ายกันดูสักหนึ่งรอบจังหวะเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับหนึ่ง สอง สาม go grapevine L back สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด step kick หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง baby ครับ เท้าซ้ายอย่าลืมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ หันไปหลัง ห้า หก ยกขวา squat ช้าช้า หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปดแล้วเราก็ออกอีกฝั่งหนึ่ง อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองเต้นกันเลย พร้อมครับบล็อกไม่ยากนะครับบล็อกไม่ยากก็จะพยายามค่อยๆเพิ่มเติมนะครับ option ต่างๆนะครับ เข้ามาทีละนิดนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ที่ เริ่มเต้นได้แล้วนะครับ ก็จะได้ ท้าทายนะครับ พัฒนามากขึ้น โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับ marching ไงฮะ marching ไว้ step touch basic ครับ Step touch basic ไว้ครับ พร้อม Grapevine L back L back เลยนะ กลับมาทางเดิมครับ Grapevine L back โอเค leg curl ไว้ leg curl ไว้ก่อนครับ Leg curl basic ครับ พับขาสูง leg curl basic ครับ พร้อมสี่สามสอง grapevine L back โอเค leg curl basic ครับ leg curl basic พร้อมนะครับ ขออีกเที่ยว Grapevine L back แค่บิดลำตัว กลับมาลายเดิมก่อนนะครับ โอเค เยี่ยมมาก Leg curl basic ครับ Leg curl basic อ่า double knee leg curl เท้าซ้าย Grapevine L back ครับก้าวไขว้ก้าวครับ กลับมาทางเดิมได้เลยนะครับ ปิดลำตัว เบรกไว้ four three two โอเค พร้อม Grapevine L back กลับมาทางเดิมนะครับ Leg curl เอาสองรอบพอเนาะ <laughs> ง่าย โอเคครับ Double knee leg curl โอเคครับทุกคน Step kick basic นะครับ ขอ basic ก่อน ก้าวเตะ อย่าสะบัดเข่าแรงนะ อ่า ยืดอกหลังตรงครับ สบายสบาย step kick ออกด้านข้าง Step kick ออกด้านข้างมา อ่า ไปต่อครับก้าวเตะ ก้าวเตะ ก้าวเตะ Mambo basic ครับ leg hold ไว้ก่อน Leg hold ไว้ โอเคครับ Step kick เธอหน้าหลังไว้ก่อนครับ สบายสบาย อ่า Mambo basic ครับ Basic ไว้สี่สามสอง step kick ขวาซ้าย ซ้ายขวา Mambo โอเค Step kick and twist step kick twist step kick twist Mambo ไว้ก่อน โอเคนะครับ บิดไปด้านหลังเลย พร้อมสี่สามสอง step kick ก้าวเตะ ก้าวเตะ Mambo basic ไว้ ลงน้ำหนักเบาๆนะครับ ใช้แรงจากสะโพกจากลำตัวนะครับ บิดนะ Step kick step kick twist step kick twist Mambo ไว้ โอเค ขออีกเที่ยวนึงครับ Step kick step kick and twist kick and twist โอ้ Double knee Step touch ไว้ครับ ขอ step kick ซ้ายขวา บิดตัวไปด้านหลังนะครับ พร้อม Step kick kick twist kick twist Mambo basic ครับ ไปกันต่อ Step kick บิดตัว อ่า เวียนหัวไหมสอง ฮู้ ขออีกเที่ยวนึงครับ สุดท้าย kick ก้าวเตะ ก้าวเตะ โอเค Leg curl พร้อมครับท่าหนึ่ง Grapevine L back บวก step kick twist โอเคนะครับ four three two grapevine ซ้าย หันหน้าด้านนี้เลยนะครับ แล้วคลิกเลยก้าวเตะ โอเค Mambo basic ไว้ครับ Mambo basic ไว้ ไปกันต่อนะ Grapevine Step kick Mambo ไว้ โอ้ยอดเยี่ยมครับ พยายามจัดระเบียบร่างกายนะครับ ยืดตัวหลังตรง Grapevine L back Step kick ครับ โอเค Mambo basic ขออีกรอบสี่ สาม สอง Grapevine Step kick ครับ เยี่ยมมาก โอเค double knee step touch ครับ ขอด้านขวา พร้อมครับ Grapevine นะสี่สามสอง grapevine L back step kick ขวาซ้าย เยี่ยมมาก Mambo hold four three two โอเค grapevine step kick Mambo basic hold ไปกันต่อครับ พยายามถ้าได้เต้นกว้างๆนะฮะบล็อกกว้างๆ grapevine step kick ก้าวเตะ ก้าวเตะ Mambo four three เหนื่อยต่อเนื่องขออีกเที่ยวหนึ่ง grapevine step kick ครับ ยอดเยี่ยม โอเคโฮ เป็นไงบ้าง leg curl basic ครับ พักไว้ก่อนนะครับ เวลา present block นะครับ พักไว้ leg curl basic ครับ แปดสามมา โอเคครับ Baby Mambo ธรรมดากันนะ Baby Mambo สองรอบบิดสะโพก อีกรอบครับ ย่ำเท้าแปดจังหวะไว้ step touch โอเค พร้อมครับ Baby Mambo ขวา one knee เบรกไว้ครับ โฮไว้ก่อน อย่าลืมนะครับ Baby เท้าไหน ยกเข่าอีกข้างหนึ่งพร้อม Baby ซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด up Baby ขวา ห้าหกเจ็ด up Baby ซ้าย ห้าหกเจ็ดยกเยี่ยมมาก Baby ขวา อ่า Baby ซ้าย ยกขาขวานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาหันหลังกันดูนะครับ Baby Mambo นะครับ turn ไปด้านหลังนะพร้อม Baby Mambo ยกเข่าซ้ายหันไหม Baby ซ้ายหนึ่งสองสาม turn ยกขวา อ่า สู้ๆครับ Baby เดินมาห้าหกเจ็ด up อีกหนึ่งรอบเชื่อว่าทำได้ ห้าหกเจ็ดยก โอเค เก็บไว้ก่อน squat เหนื่อยเนาะ ลงน้ำหนักเบาๆนะครับ squat out in out in โอเคครับทุกคน squat ชาชาชา แยกบุก แยกแล้วบุก แยกแล้วบุก ลงน้ำหนักนิ่มๆนะครับ relax ลำตัวไว้ อ่อนช้อยหน่อย ก็ขวา ซ้าย ขวาวางด้านหน้าได้ครับ อ่า ระวังเท้าชนกัน ลงน้ำหนักนิ่มๆหนึ่งสองย่ำย่ำหนึ่งสอง step touch โอเคนะครับไม่ยาก พร้อมครับ Leg curl basic Leg curl basic โอเคครับ squat ขวา squat ย่ำย่ำย่ำวางออก step touch ยกส้นเท้านิดหน่อยนะครับ เวลา ช้าๆนะครับ squat squat ย่ำย่ำ squat ย่ำย่ำ squat ย่ำย่ำ step touch โอเค Leg curl baby mambo ขาขวา go ยกซ้าย baby mambo ซ้ายหันหลังนะ ยกขวา อ่า โอเค squat ช้าช้าช้า one more time โอเคครับ step ครับ พร้อมครับ Leg curl baby mambo ห้าหกเจ็ดแปด baby ซ้าย ยกขวา หายคล่องก่อนนะครับ squat ช้าช้าช้า อีกเที่ยว อ่า step ครับ โอเคครับทุกคนสองท่าต่อเนื่องเลย baby ยกแล้ว squat วางนิ่มๆ step touch โอเค น่าจะได้พร้อมครับ baby ซ้าย turn ไปหลังยกขวาแล้ววาง ขวาย่ำย่ำซ้ายย่ำย่ำโฮ ไปกันต่อนะ baby ขวา ยกซ้าย วางหนึ่งสองย่ำย่ำหนึ่งสองย่ำย่ำโฮ ขออีกเที่ยวครับ baby ซ้าย turn มา squat โอเค เวียนหัวไหมลองดูนะครับ โอเคทุกคน Mambo basic ครับ เอามารวมตั้งแต่ท่าแรก Grapevine L back step kick twist แล้ว baby one knee squat ชัดชัดชาโอเค พร้อม Mambo ไว้ครับ Basic ข้างเดียว ขวาพร้อม four three two grapevine step kick ยืดอกหันมา baby ขวา อย่าลืมนะ หันหลังยกซ้ายแล้ว squat down ช้าช้าเบรกโอเค ยอดเยี่ยมมากครับ นึกท่านึกทิศทางนะครับ ตามมาด้วยนะ Grapevine step kick baby ซ้าย อย่าลืม ยกขวา ลาขวา เบรกก่อนครับโอ โอเคครับ ต่อเนื่อง Grapevine L back Step kick Baby Mambo ยกซ้าย squat ย่ำย่ำ squat ย่ำย่ำโฮ ไปกันต่อ Grapevine L back Step kick ครับ Baby Mambo ยกขาขวาแล้ววาง โอเคครับผม โอเค เหมือนเดิมนะครับสองฝั่งต่อเนื่อง ขอหนึ่งรอบก่อนนะ พร้อมครับ four three two grapevine L back Step kick Baby สวยๆ ยกขึ้นมาแล้ววาง Grapevine Step kick twist Baby Mambo Turn back มาครับแล้ววาง one cha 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 โฮ ยอดเยี่ยมครับ ไปกันต่อครับ สองชุดเลยนะขวาซ้ายขวาซ้าย Let's go Kick Baby Mambo One knee Squat cha cha Grapevine Kick twist Baby Mambo ยกขวา ต่อครับผม Grapevine Kick Baby Turn back แล้วยกซ้ายวาง Grapevine Kick Baby Mambo ยกขวา ยอดเยี่ยมมาก Step touch เอา เอาเงินหน่อยนะครับสักสี่รอบเช่นเดิมนะสี่เที่ยว ไปกับจังหวะเพลงพร้อม Grapevine นึกท่าดู Baby สวยๆยก up Grapevine Kick Baby Mambo ลงนิ่มๆนะครับเพราะมาลงนิ่มๆรอบสอง go Step kick อย่าสะบัดเข่านะครับเวลาคลิกนะ ลงนิ่มๆ one cha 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 ซ้าย grapevine Kick Baby Squat ครึ่งทางแล้ว Grapevine Kick Baby ได้นะฮะ อ่า go Kick baby หมุนมาสวยๆยกวาง อีกรอบเดียว เตะวายหมุนได้นะจ๊ะเตะวาย kick baby ฮอป สุดท้ายครับ เตะ kick งามๆ baby ฮอป โอเค โอ้ โอเคครับยอดเยี่ยมมาก อ่า สุดยอดมากครับ อ่ะ โอเค เหนื่อยได้เหงื่อเหมือนกันนะฮะ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับบล็อกวันนี้นะครับก็ อย่างที่บอกนะครับมันจะ มีท่า twist เข้ามาแล้วก็ baby turn ไปหลังนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความอร่อยมากขึ้นนะครับสำหรับ การเต้นแอโรบิกนะครับก็ลองดูนะครับใครเริ่มพอ พอขยับจากระดับพื้นฐานนะครับเริ่มจะจำบล็อกเริ่มจะ จำลักษณะการ present ได้แล้วก็ ลองฝึกเต้นดูนะครับอ่าแล้วก็วันนี้ได้ทั้งเหงื่อได้ทั้งสุขภาพนะครับแล้วก็ได้เทคนิคนะครับในการเต้นแอโรบิกไปด้วยยังไงเดี๋ยวผมนะครับจะพยายามนะครับนำเทคนิคต่างๆนะครับมาลงไว้ให้กับทุกๆท่านได้ได้รับชมได้ลองฝึกกันดูนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชมช่องแอโรบิกครูทีนะครับช่องแอโรบิกแบบสบายๆนะครับผมอ่ะถ้าใครมี คำถามนะครับสงสัยนะครับในการเต้นแอโรบิกนะครับอย่างไรท่าไหนเต้นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมยินดีตอบเท่าที่จะตอบได้นะครับผมยังไงขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบพระคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ